อ่ะโอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวเกม Identity V กันด้วยนะครับผมใครเข้าไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็ถ้าชอบก็แชร์ได้นะครับผมโอเค วันนี้เรามาเล่นในส่วนของ Mercenary หรือว่าทหารรับจ้างหรือว่านาอิฟนั่นเองนะฮะตอนนี้เรามาในส่วนของ skin อะไรนะมันชื่ออะไรนะ <laughs> นากิโตะใช่ไหมครับคือชื่อเต็มก็ชื่ออะไรแล้วอันนี้ผมก็จำไม่ได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเป็นว่าเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะ ผมว่าโดยส่วนตัวแล้วผมชอบแบบว่าหน้าโหลดของดันกันนะผมมันเท่ดีอ่ะผมว่ามันเท่ดีมากเลย โอเค เดี๋ยวเราไปปั่นตรงบ้านเล็กก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวดูด้วยนะครับว่ามีในส่วนของห้องใต้ดินหรือเปล่าโอ้ไม่มีนะ โอเคตอนนี้ผมกดมา2คนนะฮะในส่วนของจิตรกรแล้วก็ผม2คนนะฮะเป็นในส่วนของ Tawan แล้วก็ผมนั่นเองอีก2คนก็เป็นคนกดกลุ่มมา นั่นเองนะครับเอาล่มมากันตรงนี้จ้าในส่วนของอูฉางโดนไป1ทีครับผมมากันตรงนี้โดนไป1ทีแน่ๆจังหวะนี้ครับผมการโดนหน้ากากมาก่อนจ้ามากันตรงนี้ปิดหน้ากากหรือเปล่าดูกันก่อนเอามีการปิดหน้ากากจ้ามีการปิดหน้ากากมากันตรงนี้เราต้องพุ่งแล้วหรือเปล่าเราต้องพุ่งแล้วป่ะเดี๋ยวเราล้อหลอกพุ่งติดต้นไม้ไปหนึ่งทีโอ้โอ้อย่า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  ไม่โดนโอ้โห72หลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลยังไงล่ะครับยังไงล่ะครับยังไงอูช้างอยากจะวนเวียนเวียนวนมากมันก็ดีดตัวมาก่อนจ้าดีดตัวออกมาก่อนนะจะมากันตรงนี้มันจะง้างลงมาครับผมอ้าวไม่ง้างแล้วมีการกด cancel ไปฮะ มากันตรงนี้อูช้างไล่กันอยู่ตรงนี้ฮะไล่กันอยู่ตรงด้านหลังเราตรงนี้เราก็ฟาดไปหนึ่งทีจ้า เขาบอกอูช้างตอนนี้ร่างแบ็คนะฮะจะหายกันไวแล้วก็ไล่ล่าค่อนข้างเก่งฮะแต่ว่ามีข้อเสียคือเขาเดินช้าเลยนะครับเราต้องดีตัวมาตรงนี้ก่อนจ้าตอนนี้โจไปแล้ว60วิครับพอแขนโอ้มีการแฟดมาตรงนี้ไม่โดนครับผมจังหวะนี้ต้องวางไม้ไปก่อนแล้วตีไม่โดนฮะ ครับผมในส่วนของอูช้างฮะเริ่มไล่ในของนาอิฟแล้วนะฮะก็บอกเลยว่าเครื่องไหลแน่ๆฮะจังหวะนี้มีการตีมีการปาล่มมาลูก้าเบาก้าอยู่กันตรงนี้ก็ฟาดไปอย่างทีแต่ไม่โดนพังไม้กันตรงนี้แล้วเอสกาบอกมองหน้ามองตากันในตรงนี้พุ่งไปก่อนนะเราต้องไปเล่นเมสพ่อแม่กันแล้วนะครับผมจังหวะนี้อ้าวครับผมมากันมาด้านหลังจะมากันมาด้านหลังมากันตรงนี้ปาลมมาปาหลอกอย่างเงี้ยวางไม้ไปก่อนนะวางไม้ไปก่อนจะมากันยังไงพังไม้หมดทุกอันแบบนี้บอกเลยว่าจูกยากเหมือนกันครับผม ครับผมเริ่มแล้วฮะเริ่มใจร้อนแล้วในคนของอู ช้างมากันตรงนี้ฟาดไปหนึ่งทีจ้าฟาดไปทั้งหมด3ไม้แล้วนะฮะบอกเลยนอนหลับฝันดีแน่นอนคืนนี้ครับผมยังไง จ๊ะยังไงจ๊ะโอ้โหโอ้โหมาครับจะปาล่มดักหรือเปล่าปาล่มดักด้วยอันนั้นนั่นแน่ยังไงล่ะน้องสาวน้องสาวถือล่มของพี่เมื่อมาแล้วจ้ามาด้านหลังแล้วจ้า ง้างล่มง้างล่มอันนี้อย่างนี้อย่างนี้ยังไงอย่างนี้ยังไงเอาอย่างนี้ก็หนึ่งทีเหมือนเดิมตอนนี้ฟาดไป4 ทีแล้วโอ้โหบอกเลยว่าอูช้างคนนี้เขาไล่นะอิฟนะบอกเลยว่าระวังตัวกันได้ดีนะครับนะถ้าเจออูช้างคนนี้นะโอ้โหมากันตรงนี้ไม้ตรงนี้โดนพังไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกันฮะจางหวานนี้เราต้องเปไม้แล้วหรือเปล่าเปไปก่อนจ้าอ้าวพังหมดทุกไม้ทีนี้ไม่มีไม้เล่นแล้วครับผมมากันตรงนี้ทีลงๆนี้นะจะโดนหนึ่งทีหรือเปล่าโดนหรือเปล่านะจะโดนแล้วนะครับผมเอาโอ้โหเหมือนเขาจะตีแบบมั่นใจเลยนะว่าเอาชัวร์เลยอะไรเงี้ยโอเคจะจุดเครื่องเลยหรือเปล่าฮะตอนนี้จุดถอดรหัสจะกำลังจะเข้าไปในส่วนของน้ำหอมกำลังจะมาช่วยเรานะ เอาครับผมค่าผู้ล่าอยู่ใกล้เรานะเอาครับผมเราแอบไปกู้กันก่อนนะ <laughs> ตีค้ำด้วยโอ้โหโอ้โหโคตรใจร้ายโคตรใจร้ายเลยโอ้โหดูดิตีค้ำด้วย โอเคเดี๋ยวเราไปนั่งเก้าอี้กันก่อนนะโอ้โหบอกเลยว่าโจ๊ก4เครื่องนะฮะโอ้โหถือว่าโอ้เตรียมเครื่องแล้วฮะเอาถือว่าเป็น5เครื่องไปเลยแล้วกัน <laughs> ถือว่าปั่นไวอยู่นะฮะในส่วนของทีมนี้มากันตรงนี้แล้วจ้ายังไงตีโดนไป1ทีจ้าเอาครับผมตอนนี้จุดกันมาจูไป180วิเรียบร้อยครับผมกะวันจะมาบังฉันทำไมฉันต้องไปโรงพยาบาลกันแล้วจ้าเหมือนจะไม่สบายต้องไปโรงพยาบาลกันหน่อยจ้ามากันตรงนี้ในขององค์อูช้างจะตามมาหรือเปล่าโอ้โหล่างตามตามมาอีกแล้วครับผมเหมือนจะตามในส่วนของกาวานหรือเปล่าฮะอ้าวครับผมกาวานบอกว่าตอนนี้อยากจู๊กมากๆมั้งอยากจู๊กมากๆมั้งเอาไปไหนละไปไหนละอ้าวเสียงหัวใจเงียบแล้วฮะ เหมือนจะรอดแล้วหรือเปล่าอันนี้เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้เป็นไปไม่ได้คืออะไรวะโอเคแต่หัวใจก็ยังเต้นกันอยู่ตรงนี้แบบว่าเธอเป็นคนนั้นหรือเปล่าที่ทำให้ใจเราเต้นแรงได้แต่ว่ากวันฟาดไว้หนึ่งทีครับผมโอเคตะวันบอกว่าเขาไม่ออกประตู <laughs> ตะวันโดนฮันเต้เฝ้าประตู <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเปิดของกันก่อนดีกว่านะเพื่อเจอเข็มฉีดยานะครับเราอาการบาดเจ็บของเราแค่4ขั้นนะบางทีอาจจะรักษาหายก็ได้อาจจะนะโอ้โหเป็นในส่วนของไม้เท้านักมายากลนะบอกเลยว่าไม่ได้ช่วยเลยเลย <laughs> โอเคมากันตรงนี้จ้ะหวังว่าหลังเกมเราก็ไม่ต้องจูอีกใช่ไหมเนี่ยโอ้โหจูเก่งเกินเก่งเกินเอาวะยังไงล่ะครับยังไงล่ะครับเราแอบตรงนี้ก่อนไหนแอบตรงนี้ก่อนนะยังไงยังไงอันนี้ง้างโล่งมาตรงนี้จ้าเป็น
ให้เธอได้พบรักแท้พบคนที่ดี ได้มีชีวิตที่ตรง
ไม่เต็มฮะเอาแล้วครับผมเอาแล้วครับผมเหลือผมคนเดียวแล้วครับแม่จ้า
Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals.